แม่สูยิจริงอยากจะวิ่งกระจนโยคให้เธอเป็นคนของใจหุ่นดีเสียด้วยสวยช่วยได้ ไม่ใช่้องช่วยสายตาเขาเิ้ไม่ปรลาดใจฉันแทบขาดกระจุยอรัญญาไป,ไปกับาอ้ยสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็กดขึ้นส้างต่่อวในตา เด็นต้องตกแต่นตการืจ้าให้กันสัดๆ้ะสิ้นสุดกันทีไม่ว่าชาตินี้ในนี้ก็สาเกจ้า เปี่ยวร้องใหม่เนี่ยปากเปิดเปี่ยวมึงร้องใหม่ฮะเอาไปามือนเดิมเลยคุณเสียใจมึงอย่าบอกไนดะ้เปียกมึงแอบ,บรักอรัญญานะ่ะไม่ใช่แล้วมึงร้องไห้ทำไมกูรักสุูเิอร์สิตอุ๊ยน่าเกลียดจะกินพูดเดีเ๋ยวม,มันเองเลิกกูไม่เลิกเลิกไปกระเทยเถอะกูไม่เลิกกูไม่ไหวแล้วนะเพียร์ตัวไอกูใช้กำลังไปถึงไหนวะทําไมละ่ะ ข้ากูเห็นกูตลอดมึงต้องเลิกนี่ยทำไมต้องทำร้ายจิตใจกูด้วยอย่าขึ้นเดี๋ยวนี้มึงแน่เกมตีห้ตายตีมึงตีหัวตายกูจะไงกูอยาพูดมาเลยเก่งเหอเกินปากจัดเหลือเกินชัดัมึงไม่เจ็บมันเจ็บีกูมึงม่เจ็บอะไรก็มันแรากูแขนแทนมัน ไองูสวัสดิ์ขึ้นบนหัวแดงเถื่อนเลยเนี่ยงูสวัสดิ์ที่ไหนล่ะทำไมวิ่งงูสวัสดิ์พ่นในกูทีกูตัดหัวทิ้งง่ายกว่าไปแล้วไม่ต้องมาใครเลยกูไปแน่ตามองสอนสิงมาด้วยแล้วพอท่านไม่รู้เรื่องเลยทำอะไรก็ดีอ่ะนั่นสิวรนุชสายบัวสายบัวให้น้องเตี้ตัว่าข้าวจะมาทรายบัวสายบัวที่น้องเตีมยกว่าข้าวจะมาขอเดินสิ ไมแต่แตงงน้งขนงนงนา,า,าขอเดันสิไมแต่งนหอาคันมาจะมาให้เตรี่ยควายัวใจัวให้นัวให้มากจมาขอไปแต่งแนขอินไปแต่งอน,น้องอย่ายลงไม่งกเตนะอุร้อง้กรนเล็อลอลขอเดินเจ็ดไปแต่งเดกแอนขอดิน แกพี่จะอุ่นกระเพาะปลากินร้องได้ไหมมีอย่างแล้วแหกแก๊สมึงร้องได้ปะล่ะเออพี่ชอนร้องมาแต่งดินสีเลยแต่งใบหน่อยขอเดือนสามเราไปแต่งเดินสีเออขอเดือนสามเราไปแต่งเดินสีให้น้องแหกแหกหวีพี่จะแสกการี้ดูโอ้ยเอาหวีเลยสงสารหวีวะ กลัวจะแสกหน้ากอนนี่เตรียมจัดการได้เลยนะรู้หรือเปล่าเห็นานนี้ใหญ่ไหมแต่งานแต่งของเรากับบันายาต้องใหญ่กว่า่งม่ไเรเดี๋ยวแจ้งที่เดี๋ยวเรายมาแล้วก็ชอบยาจากนีาตอนนี้คุณบันาลยห้เพราคอะเพราะเราไม่ถึงนีสด็จพี่เขาไม่ได้บันดัลยานกับงงสด็จพี่คู้ณบันยาเขาเขาไใช่เป็นนมาเป็นไรไม่ได้เป็นแล้วข่าวบาไม่เชื่อ Len mè Len lò Len mè Nyan mè Len mè ชานันสุภาษิตเหมือนเลค็คที่มาแย่งคู่ชมจะเอาชีวิตด,ด้วยมีครอ,อย่านะเกิดอารมณ์เข้าขันม่แย่งรักกันพฟรี สิริพิชเกียงลยาบินกโดัไม่ได้นะพี่ตะบอกฉันไม่ยอมคุณสอนอะไรมารีบไปเขาไปดูภายในพา